The Destination.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสจุดประทับใจทั่วเมืองไทย ของเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สิบ โมงนิด ๆ ทางสถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ และสำหรับ Guest Destination ของเราในวันนี้นะคะ เขาเป็นอดีตนักร้องนำเจ้าของเพลงฮิตเพลงนี้ค่ะ
ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม
ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือน อ้าว กำลังอินเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ คือพี่อิน บูโดกันนั่นเอง หายหน้าหายตาไปนานเลยนะคะ วันนี้พี่อินก็เลยจะพาแพลและคุณผู้ชมไปสัมผัสจุดประทับใจที่ปลายทางกันค่ะ ว่าแต่จะเป็นที่ไหนนั้นเนี่ย พี่อินบอกหน่อยสิคะ
อินบูโดกันหรืออินทิรายืนยง นักร้องสาวเสียงคุณภาพที่ห่างหายจากการทำเพลง เพราะท้อใจกับพวกแผ่นผี จึงหันมายึดอาชีพครูสอนร้องเพลง จนได้เป็นครูสอนร้องเพลง ให้กับเหล่านักล่าฝัน True Academy Fantasia อีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ อินบูโดกันนะคะ ดูหนังค่ะ ถ้ามีโอกาสก็ดูดูหนัง แล้วก็ไปเที่ยวฟังเพลงตามตามร้านอาหารต่างๆ ดูว่าเดี๋ยวนี้เขาเล่นอะไรกันบ้าง เขาเล่นแบบไหน เขาเล่นยังไง เพื่อมาเป็นการพัฒนาตัวเอง ก็เหมือนเหมือนไปทำงานซะมากกว่า พักผ่อนไปด้วยทำงานไปด้วยคือดูหนังฟังเพลงก็จะเป็นงานอดิเรกที่เวลาพักสั้นๆหนึ่งวันสองวันที่อินสามารถจะทำได้ ถามว่าชอบไปเที่ยวสไตล์ไหนชอบชอบเที่ยวสงบสงบไม่พลุกพล่านชอบเที่ยวกับครอบครัว ถ้าเกิดว่าเสร็จจากงานเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาทำงานของอินนี่คือเจอเพื่อนเยอะอยู่แล้ว เจอเพื่อนค่อนข้างบ่อย ก็เวลาอินพักผ่อนอินก็จะเลือกที่จะไปกับกับครอบครัว แล้วก็ไปไปไกลๆไปแบบ <laughs> ไปไกลๆไปไปไปธรรมชาติค่ะส่วนใหญ่ก็จะที่บ้าน ถามต่อว่าที่บ้านอยู่ที่ไหนก็คือบ้านคุณแม่อยู่ที่กระบี่ค่ะเป็นคนจริงๆแล้วคุณแม่เป็นคนกระบี่ก็เลยเวลาถ้ามีเวลาจะกลับกระบี่แล้วมันจะมีความสุขมาก ไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาน้ำตกคือชอบมาก ประทับใจส่วนไหนของกระบี่ก็ประทับใจคลองแห้ง คนแถวนั้นเขาจะเรียกว่าคลองแห้งจริงๆแล้วคือหาดนพรัตน์ธารา คือเที่ยวตั้งแต่เด็ก เวลาช่วงเวลาบ่ายๆเนี่ยจากหาดนพรัตน์ธาราเนี่ยน้ำก็จะแห้งลงไปถึงเกาะตรงกลางไกลๆโพ้นเดินประมาณสอง สองกิโลประมาณนี้ค่ะ คนแถวนั้นก็เลยเรียกที่นั่นว่าคลองแห้งว่า ว่าเวลาคลองมันแห้งเนี่ยมันเดินถึงเกาะได้เลย เดินถึงน้ำประมาณเข่าแล้วเดินลงไปแบบไกลได้เลยอย่างเงี้ยก็เลยชอบไปเที่ยวที่นั่นมาก แต่จริงๆแล้วถ้าจะไปกระบี่เนี่ยเอารถไปไปสามคนแล้วก็แวะซื้อของฝากแวะช็อปแวะ ตลอดทาง <laughs> เขาขับกันไม่กี่ชั่วโมงอันนี้ขับครึ่งวัน เหมือนก็เหมือนเที่ยวไปด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้รีบร้อน
จากตัวเมืองกระบี่น้องแพรวก็พาเราออกเดินทางมายังจุดประทับใจที่ปลายทางของพี่อินค่ะ พอเริ่มได้ยินเสียงคลื่นซัดหาดทราย ก็แปลว่าเรามาถึงหาดนพรัตน์ธาราแล้วค่ะ
เห็นหาดทรายขาวๆ น้ำทะเลใสๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้พาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หาดนพรัตน์ธารา จุดประทับใจที่ปลายทางของพี่อินนั่นเองค่ะ โอ้ เรือมาพอดีเลย หาดนพรัตน์ธาราตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นท่าเรือศูนย์กลางไปยังหมู่เกาะต่างๆของจังหวัดกระบี่ค่ะ เราสามารถมาขึ้นเรือบริเวณนี้ได้นะคะ ส่วนเดิมเนี่ยชาวบ้านเรียกหาดแห่งนี้ว่าหาดคลองแห้งค่ะ พอช่วงน้ำลงนะคะ น้ำคลองจากภูเขาฝั่งตอนเหนือเนี่ยจะแห้งขอดทำให้เราเห็นหาดทรายสีขาวทอดยาวไปในท้องทะเล บรรจบกับเกาะเขาปากคลองตรงนู้นนั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะน้องแพรว ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นที่ขึ้นเรือไปยังเกาะพีพี รวมถึงจุดปีนหน้าผายอดฮิตที่ไร่เลด้วยค่ะ
บริเวณหาดนะคะจะเป็นทรายละเอียดค่ะ และก็เต็มไปด้วยเปลือกหอยเล็กๆ ทอดยาวกว่า สาม กิโลเมตรด้วยกันค่ะ นี่ไงคะ โอ้โห เปลือกหอยเต็มไปหมดเลยค่ะ และยังประดับไปด้วยทิวสนต่างๆอีกมากมายด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามองไปยังพื้นน้ำนะคะ ก็จะเห็นเกาะแก่งต่างๆค่ะ ยิ่งช่วงน้ำลงจนถึงแห้งนะคะ เราสามารถเดินไปตามเกาะเล็กต่างๆได้จากบริเวณหน้าชายหาดเลยล่ะค่ะ
For everything there's a season and a time to love just one. There's a hope placed in the future on a dream of things to come.
บ้านความประทับใจของ กระบี่ มีอะไรดี คงจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม มากๆค่ะที่ ทั่วโลกเขามาเที่ยวกันก็อยากจะชักชวนให้คนไทยนี่แหละ เที่ยวเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นกระบี่หรือว่าจังหวัดอื่นๆเพราะว่าขนาดคนต่างประเทศเขายังมาเที่ยวบ้านเราเลยแต่คนบ้านเราเองกับกับไม่ได้สนใจที่จะเที่ยวเที่ยวในประเทศของเราให้ครบก็เชิญชวนให้เที่ยวไทยเที่ยวไทยนี่แหละค่ะอยู่ใน อยู่ในประเทศเราเงินทองไม่รั่วไหลแล้วก็สวยงามมากๆจริงๆ
นอกจากจะชมความสวยงามของหาดนพรัตน์ธาราแล้วนะคะเขายังมีสถานที่ที่น่าสนใจมาแนะนำพี่และคุณผู้ชมอีกด้วยค่ะ ว่าแต่จะเป็นที่ไหนนั้นเนี่ยเดี๋ยวตามพาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
สนับสนุนโดยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า ชมทะเลสวยๆชายหาดขาวๆที่หาดนพรัตน์ธารากันไปแล้ว วันนี้น้องแพรวก็เตรียมโปรแกรมเด็ด พาเราไปชมสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ป่าพรุท่าปอมคลองสองน้ำค่ะ
จากหาดนพรัตน์ธารานะคะ เราใช้เวลาเดินทางมาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้พาวก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลเขาครามจังหวัดกระบี่ค่ะ ที่ป่าพรุท่าปอมนั่นเอง พอทราบมาว่าที่นี่นะคะ มีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่น่าสนใจ และก็น่าประทับใจอยู่มากมายเลยล่ะค่ะ แต่ว่าจะน่าสนใจแค่ไหนเนี่ยวันนี้พาวนัดไกด์พาเราเดินชมที่นี่กันไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องแพรว
พี่พลใช่ไหมคะอ๋อคุณผู้ชมคะนี่คือพี่พลนะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาคามค่ะ
ใช่ครับ ครับ
พี่พลคะเอ่อพาวทราบมาว่าที่นี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มหัศจรรย์ยังไงอะคะพี่พล
ครับเดี๋ยวก่อนจะถึงไปจุดนั้นนะครับ
ค่ะ
เอ่อเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของท่าปอมและจุดเด่นต่างๆนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละจุดมันเป็นยังไงนะครับ
โอ้โหดีเลยค่ะ
จุดเด่นธรรมชาติแต่ละช่วงแต่ละช่วงเป็นยังไงนะครับของท่าปอม
ค่ะ
เพราะท่าปอมนี่ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเชิงนิเวศนะครับเป็นการผนวก
อ๋อ
อ่าทุนทางธรรมชาติกับการท่องเที่ยวเข้าด้วยกันนะครับแต่ก่อนอื่นก็
อืมค่ะ
ซื้อตั๋วก่อนนะครับ
อ๋อ
เป็นชำระค่าธรรมเนียมเข้าชมท่าปอมนะครับ
ได้เลยค่ะ เท่าไหร่บ้างคะราคาตั๋ว
อ่าถ้าว่าเป็นผู้ใหญ่คนไทยนะครับยี่สิบบาท
ค่ะ อ๋อ
เด็กสิบบาทนะครับ
โอเคงั้นของเขาก็เป็นราคาเด็กใช่ไหมคะ <laughs> เราต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ ราคาผู้ใหญ่นะครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
ตั๋วผู้ใหญ่หนึ่งที่ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ได้มาแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากไปทางไหนก่อนดีคะ
เชิญด้านนี้เลยนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
เอ่อนี่คือทางเข้านะครับ
ได้ค่ะ ไปเลยค่ะพี่พล
ครับระยะทางที่เป็น walkway นะครับประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าจะเป็นลักษณะของการ one way คือเดินวนไปออกที่บริเวณที่ขายตั๋วเมื่อกี้นะครับ
อืม อ๋อ อ๋อก็คือทางเดินเนี่ยมันจะมีเป็นเดินทางเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็จะไปวนออกตรงที่เราซื้อตั๋วเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ
พูดถึงระยะทางนี่ก็ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลจนเกินไปนะคะกำลังเดินได้สบาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วคือทางข้างหน้าเนี่ยเราจะไปเจอกับอะไรคะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกับอ่าพวกตุ้มน้ำนะครับพื้นที่ชุ่มน้ำ
ค่ะ
<coughs> แล้วก็สามถิ่นป่า
ค่ะ
แล้วก็สามสายน้ำ แล้วก็จะมีหินอยู่สามสีด้วย
อืม โอ้งั้นเดี๋ยวเรารีบมุ่งหน้าไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม เอ่อน้องแพรจะสังเกตไหมครับว่าบริเวณที่
ค่ะ
walkway ที่เดินนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่า walkway ของเราเนี่ยจะไม่ทำลายธรรมชาติเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนไหนที่เป็นต้นไม้นี่ก็จะหลีกเลี่ยง
อืม
นะครับเอ่อด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นป่าเมืองร้อนนะครับ
ค่ะ อ๋อ
มีพวกไม้เนื้อแข็งพวกไม้เต็งไม้ลังนะครับพวกหลาวชะโอนขึ้นนะครับ ในส่วนด้านขวามือนะครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนนี้จะเป็นป่าพุ
อ๋อโอ้โฮมีหลายป่าผสมอยู่ด้วยกัน
นะครับ ครับ มีหลายๆป่า
ค่ะ
อยู่ในสามถิ่นป่านะครับของ
อ๋อ
ท่าพรมคลองสองน้ำนะครับ
ค่ะอุ๊ยอันนี้น่าแปลกเหมือนกันนะคะ เพียงแค่สองฝั่งทางฝั่งตรงข้ามกันนี่ก็เป็นสองป่าแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ คือมีทั้งหมดสามป่าด้วยกันใช่ไหมคะ
สามป่า
นี่ตอนนี้เราเจอสองป่าแล้วเดี๋ยวเราไปตามหาป่าต่อไปกันดีกว่า
ครับเชิญครับ
ค่ะ
ที่ท่าปอม คลองสองน้ำแห่งนี้ถือเป็นดินแดนมหัศจรรย์ที่มีสามป่าธรรมชาติ ซึ่งไม่น่าจะมาอยู่รวมกันได้ นั่นก็คือ ป่าเมืองร้อน ป่าพรุ และป่าชายเลน แปลกจริงๆใช่ไหมล่ะคะ
โอ้ น้ำใสมากๆเลยค่ะพี่พล
ครับผมนี่เป็นน้ำลึกนะครับ
อ๋อ ลึกลึกประมาณ
ลึกประมาณเมตรกว่าๆนะครับ
อือหือ
น้องแพรจะเห็นว่าในส่วนนี้นะครับเราจะทำสะพานไว้แค่นี้
ค่ะ ค่ะ
จะไม่ถึงต้นน้ำห่างจากบริเวณที่น้องแพรยืนประมาณสามร้อยเมตรก็จะถึงต้นน้ำแล้ว
อ๋อ
นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ผมก็อยากจะให้รู้ว่าน้ำจากท่าปอมนี่มันมาจากไหน
ค่ะมาจากไหนอะคะ
นะครับ เพราะต้นน้ำจริงๆจะอยู่ฝั่งของภูเขานะครับ
โอ้โห
เขาเรียกว่าอ่างช่องพระแก้ว นะครับ
ช่องพระแก้ว
เนื่องจากมีพระธุดงค์ชื่อพระแก้วนะครับ
ค่ะ
มาปรากฏครั้งละหลายๆเดือน
อืม
ต่อมาก็เสียชีวิตบริเวณ ที่ แอ่งน้ำแห่งนั้นนะครับ
อ๋อ
ชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อว่าอ่างช่องพระแก้ว
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็สงสัยว่าทำไมน้ำในอ่างช่องพระแก้วเนี่ยครับ เวลาฝนตกเยอะๆเนี่ยน้ำมันไม่ไหลมาท่วมบ้านชาวบ้านหรือว่ามาหลากมาท่วมเลือกสวนไร่นาชาวบ้าน
ค่ะเพราะอะไรคะ
ก็มีโต๊ะหมื่นนะครับ
ค่ะ
คนที่มีความรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
เอาแกบนะครับไปโรยบริเวณแอ่งน้ำ
ทำไมถึงต้องเอาแกลบไปโรยด้วยอะคะ
เพราะว่าคนโต๊ะหมื่นนะครับคนสมัยก่อนนี้มีความรู้ด้านปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ อืม
ว่าทำไมน้ำมันไปไหนกัน
ค่ะ
เพราะแกบนี่มันจะลอยน้ำนะครับแล้วก็มันจะดูดลงไปแล้วมาโผล่ที่บริเวณต้นน้ำ
อ๋อ ค่ะ
บริเวณต้นน้ำนี่ห่างจากน้องแพรวยืนเนี่ยครับประมาณสามร้อยเมตร
อืมไม่ไกลนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถเดินไปดูได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับเพราะบริเวณพื้นที่นี่เป็นดินร่วนซุยนะครับเป็นพื้นที่ที่อมน้ำอยู่เมื่อเดินเนี่ยเท้าเราจะจมลงไปข้างล่าง
อืม ค่ะ
นะครับ
อ๋อ อืมเลยไม่สามารถไปได้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถลงไปสัมผัสน้ำได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้ยอยากลงไปสัมผัสแล้วค่ะพี่พล
ครับเชิญเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ โอ้ อุ๊ยเห็นปลาด้วยนี่ พอเห็นว่าจุดเด่นตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะรากไม้เนี่ยโอ้โหคดเคี้ยวเต็มไปหมดเลยสวยงามมากๆเลยค่ะอันนี้เกิดจากอะไรคะพี่พล
สาเหตุที่รากไม้นะครับที่แปลกที่ไม่มีที่อื่นเนื่องจากว่าอิทธิพลของน้ำทะเลครับ
ค่ะ
ในส่วนของท่าปอมเนี่ยมันจะห่างจากทะเลประมาณสี่กิโล
อืมไม่ไกลค่ะ
นะครับ แต่ว่าน้ำทะเลสามารถหนุนขึ้นมาถึง เมื่อน้ำทะเลขึ้นมาเนี่ยตะกอนเกลือมันก็ตกหนาขึ้นหนาขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ครับความเค็มมันก็เพิ่มมากขึ้น
อืม
ไอ้พวกชมพู่น้ำว่าน้ำนี่ซึ่งเป็นพืชป่าพุนะครับที่อยู่น้ำจืด
ค่ะ
มันก็พยายามจะยกรากหนีนะครับแล้วก็มาหาสารอาหารที่อยู่ด้านบน
อ๋อ
นะครับเป็นการปรับตัวเองให้เข้ากับธรรมชาตินะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อความอยู่รอดของตัวเองนะครับ
เราก็เลยเห็นเป็นรากไม้เนี่ยลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะโอ้ยสร้างความสวยงามอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เอ๊ะแล้วพอรู้สึกว่าน้ำที่นี่เนี่ย ตรงด้านใต้เนี่ยมันจะสีออกฟ้าๆเขียวๆนี่เกิดจากอะไรอะคะ
ครับเนื่องจากว่าพื้นดินบริเวณของท่าปอมเป็น
ค่ะ
หินปูนหรือหินดินดาน
อ๋อ
นะครับ
ข้างล่างเนี่ยเหรอคะ
แล้วก็หินเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นสีฟ้านะครับ
อืม
แต่เมื่อก่อนนี่เปิดลงเล่นน้ำ
ค่ะ
ปรากฏว่าค่าเผื่อใครของนักท่องเที่ยวเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับก้อนหิน
อ๋อ
ทำให้ก้อนหินเนี่ยมันเปลี่ยนสีมาเป็นสีดำ ทางองค์การก็เลยปิดนะครับ
อืม
จะเห็นว่าเริ่มเป็นสีฟ้าขึ้นมาแล้วบางส่วน
ค่ะ ใช่ค่ะพอเห็นตรงตรงพื้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าตรงเขาเรียกว่าอะไรเป็นโขดหินเหรอคะ
ใช่ครับ
อ่ะมันจะเริ่มเป็นสีฟ้าฟ้าเขียวเขียวๆคือมันสวยงามมาก
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้นักท่องเที่ยวลงไปเล่นเนี่ยหินมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีออกดำๆน้ำตาลน้ำตาล
ครับ มันจะกลายเป็นสีดำหมดเลย
ค่ะโอ้โห
มันเป็นการกระทบระบบนิเวศของธรรมชาตินะครับ
อืม ค่ะอืมเพราะเหตุนี้เองเราเลยไม่สามารถลงไปเล่นน้ำได้ แต่คือณตรงนี้เราสามารถสัมผัสได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
นั้นหนูเอา
ใช้มือเท้าใช้เท้าแช่ได้นะครับเพราะว่า
อ่าหนูเอาเท้าลงไปดีกว่าเพราะมือคงไม่ถึงแน่เลยค่ะ
เพราะว่าน้ำถ้า ครับ
<laughs>
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
ครับบริเวณนี้เขาเรียกว่าบริเวณสองหินป่า
ค่ะ สองถิ่นป่า
ครับจะเห็นว่าพวกป่าชายเลนและก็พืชป่าพุ
มีป่าอะไรบ้างคะ อืม
นะครับในส่วนของป่าชายเลนก็มีพวกพังกาหัวสุมนะครับพวกโกงกางพังกาหัวสุม
พังอะไรนะคะ พังกาหัวสุมคือต้นนี้เหรอคะ
ครับต้นนี้ครับที่เห็นเนี่ยเป็นพังกาหัวสุมนะครับดอกสีเหลือง
อ๋อ ค่ะ
และจะเห็นว่าช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชมพู่น้ำว่าน้ำซึ่งเป็นพืชป่าพุเนี่ยเริ่มตายยืนต้น
อ๋อ
เนื่องจากว่าน้ำทะเลมันขึ้นไปนะครับ
อืม
ความเค็มมันก็มากขึ้นมากขึ้น
ค่ะเลยสู้ไม่ไหว
เลยสู้ไม่ไหวก็เริ่มตายยืนต้นแต่มันก็พยายามจะช่วยเหลือตัวเองนะครับ
อืม ค่ะ
ยกรากขึ้นมาแล้วก็แตกยอดอ่อนบริเวณโคนต้นตลอดเวลา
อืม
จะเห็นว่าบริเวณรากของปากกาหัวสุมเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนหัวเข่าพับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองจากฝั่งนี้
เออใช่ค่ะมันหัวเข่าค่ะจริงๆด้วย
นะครับ เรามองฝั่งนี้นี่คือ
โอ้
นี่คือรากของตะบูน
ตะบูนเหรอคะ
ครับซึ่งเป็นพืช ป่าพรุเป็นพืชน้ำจืด
ค่ะ
นะครับ
อืม
อยู่ปนกับพังกานี่คือต้นพังกา
ค่ะ
นี่คือต้นตะบูน
ค่ะ
อันนี้ป่าชายเลนน้ำเค็ม อันนี้ป่าพุน้ำจืดนะครับจะอยู่ปนกัน
อือฮึ ค่ะโอ้โฮ
มันเป็นความแปลกที่ได้ชื่อว่าเป็นอันซีนนะครับ
ใช่ค่ะ อืมไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ครับบริเวณนี้เขาเรียกว่าแก่งหินเหลืองนะครับที่ได้ชื่อว่าคลองสองน้ำเราจะดูบริเวณนี้
ค่ะ อ๋อ
นะครับ เราจะดูในในช่วงเวลาน้ำขึ้น
ยังไงอะคะ
น้ำทะเลนะครับสีมันจะขุ่นกว่าน้ำจืด
อืม
น้ำทะเลเนี่ยน้ำหนักมันจะมากกว่ามันอยู่ด้านหน้านะครับน้ำจืดอยู่ด้านบน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราสังเกตปลาในปลามจะอยู่ซ้อนกัน
อื
นะครับ
ม
เวลาน้ำทะเลขึ้นมาเนี่ยหินบริเวณนี้มันจะเป็นสีเหลือง
แล้วคือน้ำทะเลนี่มาจากตรงไหนคะ
นะครับ
มาจากแหล่งเดียวกันไหมคะ
มาจากทะเลครับ
มาจากทะเล
อยู่
แล้วคือ
ห่างจากทะเลนี่ประมาณสี่กิโลครึ่งจากบริเวณนี้
แล้วคืออย่างเช่น น้ำจืดนี่คือจะมาจากฝั่งฝั่งนี้
ฝั่งนี้นะครับ
ที่ที่พี่พลเล่าให้พาวฟังส่วนน้ำทะเลจะมาจาก
ใช่ครับ จากฝั่งด้านใต้ขึ้นมานะครับเป็นืน้ำทะเลที่หนุนขึ้นมา
อ ม ค่ะ แล้วเวลาน้ำขึ้นนี่มันจะขึ้นประมาณแค่ไหนคะ
ก็แล้วแต่จันทร์กี่ค่ำครับตามจันทรคติ
ค่ะ อ๋อ
นะครับ เพราะว่าถ้าในช่วงที่ว่าเจ็ดค่ำแปดค่ำเนี่ยมันจะเป็นน้ำจะตายจะขึ้นลงน้อย
ค่ะ อืม
แต่ถ้าช่วงสิบห้าค่ำนี่น้ำจะขึ้นลงเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็หญ้าที่เห็นเขียวๆนี่นะครับ
ค่ะ โอ้
เอ่ออย่างนี้เขาเรียกว่าอุตพิษทะเล
อุตภิษเหรอคะ
ครับแต่ว่าภาษาถิ่นเนี่ยเขาเรียกว่าหญ้าไพรเงา
พรายเงา
ครับอยู่ใต้น้ำก็ได้นะครับจะเห็นว่าอยู่ใต้น้ำ
ค่ะ
บางส่วนอยู่บนน้ำเมื่อไหร่ที่น้ำทะเลลงนะครับเขาก็อยู่บนน้ำเมื่อไหร่ที่น้ำทะเลขึ้นมาเขาก็อยู่ใต้น้ำ
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ ก็คืออยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำอ
ในน้ำนะครับสะเดินืน้ำถึงบกและฝั่งที่มองเห็นด้านหน้า
ม ค่ะ
นะครับจะเห็นว่าด้านซ้ายมือจะเป็นต้นโกงกาง
ค่ะ
นะครับเป็นพืชป่าชายเลนอยู่น้ำเค็ม
อืม
ตรงกลางนะครับเป็นชมพู่น้ำ
ค่ะ ค่ะ
พืชป่าพุอยู่น้ำจืด
อ๋อ
ขวามือเป็นโกงกางนะครับเป็นพืชที่อยู่น้ำเค็ม
ค่ะ
จะเห็นว่าอยู่ปนกันนะครับ
โอ้โฮ ใช่ค่ะ
พืชน้ำเค็มจะขนาบเลยนะครับขนาบพืชอยู่น้ำจืดนะครับซึ่งเป็นความแปลกที่นี่ครับที่ไม่เหมือน่ที่จะก็จะอยู่ป่าปนกัน
ค่ะ อืม ใช ถึงบอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ใช่ไหมคะที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ตรงนี้นะครับเปิดให้เล่นน้ำนะครับเพราะว่ามันไม่กระทบกับระบบนิเวศจะกำหนดจุดว่าให้เล่นตรงส่วนนี้จนถึงบริเวณด้านบนตรงโค้งนิดนึง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ตรงที่เราเดินผ่านมาใช่ไหมคะ
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาท่าปอมเนี่ยเขาก็อยากจะมาเล่นน้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเห็นน้ำนี่มันจะใสนะครับและก็ล่ำลือกันว่า
<chuckles> ถูกต้องเลยค่ะพี่พล
มันเป็นน้ำแร่นะครับ
อืม
ก็เลยทำจุดให้เล่น
ค่ะ
ซึ่งเป็นสายน้ำที่เดียวกันที่เราไปดูมาเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
ข้อควรระวังนะครับเมื่อลงไปเล่นน้ำเนี่ยระวังมันจะมีโขดหินนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีพืชเขียวๆไอ้พวกนี้อย่าไปกระทบกับมันนะครับ
อ๋อ
มันจะคัน
อืมอ๋อว่าแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้บ้างเนี่ยสามารถมาได้วันไหนแล้วก็เปิดปิดกี่โมงบ้างคะพี่พล
อ๋อมาเปิดทุกวันนะครับ
ค่ะ
วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงของทุกๆวันนะครับ
ค่ะ อืม แล้วเราสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากที่ไหนบ้างคะ
ครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาครามนะครับหมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
ศูนย์ เจ็ด ห้า
ค่ะ
หก เก้า สี่ หนึ่ง เก้า แปด ครับ
นี่และเพื่อเป็นการแทนคำขอบคุณนะคะที่วันนี้พี่พลเนี่ยพาเราเดินชมทั่วท่าปอมเลยพามีของที่ระลึกจากทางรายการมอบให้พี่พลด้วยค่ะ นี่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อืมสำหรับการไปเที่ยวหนึ่งครั้งการพักผ่อนได้อะไรกลับมาบ้าง ได้ความสุขค่ะได้ความสุขได้ชาร์จแบต ได้ สร้างสติสมาธิกับตัวเองว่าเออนั่งทบทวนว่าเออเราอะไรยังไง ที่สำคัญที่สุดคือได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าการที่ทำงานเยอะๆแล้วแล้วคุยแต่โทรศัพท์แล้วก็ส่งแต่เงินให้มันไม่เท่ากับที่เราเราไปไหนมาไหนกับเขาเราได้ไปดูแลเขา กับตัวเองอะไรเงี้ยอินให้ความสำคัญตรงนั้นมากกว่าว่า ว่าสำคัญที่สุดคือเวลาไปเที่ยวอินได้ดูแลพ่อแม่ค่ะ
และพิเศษสำหรับแฟนๆ รายการ The Destination นะคะเพราะมีของที่ระลึกมามอบให้กับคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเราด้วยค่ะคำถามของเรามีอยู่ว่าที่ท่าปอมคลองสองน้ำแห่งนี้เป็นสามถิ่นป่าได้แก่ป่าอะไรบ้างคะพิมพ์ ดี หนึ่ง ถ้าตอบว่าป่าสน ป่าเบญจพรรณและป่าดิบชื้นค่ะ หรือว่า ดี สอง ถ้าตอบว่าป่าเมืองร้อน ป่าพรุ และป่าชายเลนค่ะถ้าหากว่าทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย ใครตอบถูกเนี่ยก็รับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ไปฟังเฉลยและชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ โอ้โหสำหรับทริปนี้นะคะ ต้องขอบอกเลยค่ะว่าสวยงามมากๆจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหาดนพรัตน์ธารานะคะ หรือว่าที่ท่าปอมแห่งนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่อินบูโดกันมากๆเลยนะคะ ที่พาพาและคุณผู้ชมมาสัมผัสจุดประทับใจที่ปลายทางกันที่นี่ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เวลาของรายการ The Destination ของเราเนี่ยหมดลงซะแล้วล่ะค่ะ พบกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงนิดๆ ทางสถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมหาเวลาออกไปท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห เล่นน้ำกันใหญ่เลย
ก็เชิญเชิญชวน ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นการการเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะสำหรับอินอินว่าการ กลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่คือการพักผ่อนที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับอินนะคะก็อยากจะให้ทุกๆท่าน ใส่ใจดูแลสถาบันครอบครัวให้ดีๆเพราะว่ามันคือสถาบันต้นกำเนิดของของตัวท่านเองอ่ะแล้วอินว่า ถ้าสถาบันครอบครัวดีทุกๆอย่างในชีวิตมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฝากไว้ด้วยค่ะ
And everything starts to rewind.